ตดเหม็นขี้เต็มท้องต้องลองสูตรนี้ค่ะ เจ้าไซเลียมฮัสจะเข้าไปจับไขมันแล้วล้างลำไส้ได้ยังไงมาดูกัน ลักษณะไซเลียมฮัสจะเป็นแบบผงเกล็ดแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาไซเลียมฮัสไปผสมกับน้ำ มันจะไม่ละลายน้ำนะ เพราะมันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติจากพืชชนิดไม่ละลายน้ำ พอเราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ จะมีความเหนียวหนืดข้น เมื่อเรากินเข้าไปมันจะฟูในลำไส้อีก 2 เท่า เมื่อไซเลียมฮัสพองตัวในลำไส้นะคะ มันก็จะค่อยๆ ไปม้วนจับคราบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งตกค้างของเน่าๆ ในลำไส้ของเรา แล้วก็เอาออกมากับอุจจิ ทำให้เราอึนิ่ม แล้วก็เป็นลำเป็นไส้กรอกสวย นอกจากนี้จะทำให้ลำไส้เราสะอาดขับถ่ายดีขึ้น และจะช่วยลดกลิ่นตัวกลิ่นปาก ผิวพรรณสดใสขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก ปัญหาสุขภาพ
เราอาจจะดีขึ้นจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ เช่น อาการผื่นที่ไม่ทราบสาเหตุ
ไซเลียมฮัสที่ยุ้ยทานเป็นแบบเกล็ดของแบรนด์สุขกายนะคะ ใครสนใจพิกัดที่ตะกร้า